สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าทุกท่านนะคะ วันนี้ Tida Channel ยังพาเกาะติดสถานการณ์เรื่องประกาศของกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ ตอนนี้ฉบับที่ ห้า แล้ว ก่อนที่จะไปรับชมรับฟัง ฝากกด subscribe กดไลค์ให้ Tida Channel ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป ประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาเรื่องพายุระดับ สาม โซนร้อนซินลากู ฉบับที่ ห้า เมื่อเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาของวันนี้วันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พายุระดับ สาม โซนร้อน ซินลากู บริเวณอ่าวตังเกีย มีศูนย์กลางอยู่ห่างประมาณ สองร้อยสามสิบ กิโลเมตร ทางด้านตะวันออกของเมืองวิน ประเทศเวียดนาม หรือที่ละติจูด สิบเก้าจุดห้า องศาเหนือ ลองจิจูด หนึ่งร้อยเจ็ดจุดหก องศาตะวันออก มีความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางประมาณ หกสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง กำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ด้วยความเร็วประมาณ สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงคาดว่าพายุนี้จะเคลื่อนขึ้นฝั่งที่เมืองวินประเทศเวียดนาม ในวันที่ สอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หลังจากนั้นจะอ่อนกำลังลงเป็นพายุดีเปรสชัน เคลื่อนเข้าปกคลุมประเทศลาว และจะอ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำตามลำดับ อันหนึ่ง ร่องมรสุมกำลังแรงพาดผ่านภาคเหนือ และภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน เข้าสู่พายุระดับ สาม โซนร้อนซินลากู บริเวณอ่าวตังเกีย ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทย และอ่าวไทย มีกำลังแรงขึ้น ลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยมีฝนเพิ่มขึ้น กับมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง โดยเฉพาะบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออก ภาคกลาง และภาคใต้ ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าว ระวังผลกระทบจากฝนตกหนักถึงหนักมาก อาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลากได้ พื้นที่ที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบในวันที่ สอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ระมัดระวังกันด้วย ขอเริ่มที่ภาคเหนือกันเลย ภาคเหนือได้แก่จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา แพร่ น่าน อุตรดิตถ์ สุโขทัย พิษณุโลก เพชรบูรณ์ และตาก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสานได้แก่เลย หนองบัวลำพู อุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม มุกดาหาร ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ อุบลราชธานี ศรีสะเกษ สุรินทร์ บุรีรัมย์ นครราชสีมา และชัยภูมิ ภาคกลางได้แก่จังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี กาญจนบุรี และราชบุรี ภาคตะวันออกได้แก่จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ระยอง จันทบุรี และตราด ภาคใต้ได้แก่จังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี และนครศรีธรรมราชนะคะ ในช่วงวันที่ สามถึงสี่ สิงหาคม จังหวัดที่จะได้รับผลกระทบได้แก่ ภาคเหนือ แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา แพร่ น่าน อุตรดิตถ์ พิษณุโลก สุโขทัย พิจิตร กำแพงเพชร ตาก และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสานได้แก่จังหวัดเลย หนองบัวลำพู อุดรธานี หนองคาย ชัยภูมิ ขอนแก่น นครราชสีมา และบุรีรัมย์ ภาคกลางได้แก่จังหวัดราชบุรี สมุทรสงคราม สุพรรณบุรี กาญจนบุรี อุทัยธานี นครสวรรค์ และลพบุรี ภาคตะวันออกได้แก่จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ภาคใต้ได้แก่จังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร และสุราษฎร์ธานี ส่วนคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบน มีกำลังแรงขึ้น โดยบริเวณทะเลอันดามันจะมีคลื่นสูงประมาณ สองถึงสาม เมตร ส่วนบริเวณอ่าวไทยจะมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร และบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และเรือเล็กควรงดออกจากฝั่ง จนถึงวันที่ สี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำหรับพายุระดับ สอง Depression บริเวณด้านตะวันออกของเกาะไต้หวัน ได้ทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุระดับ สาม โซนร้อนฮากุปิดนี้ไม่มีผลกระทบต่อประเทศไทย จึงขอให้ประชาชนติดตามประกาศของกรมอุตุนิยมวิทยา และสามารถติดตามข้อมูลได้ที่เว็บไซต์ของกรมอุตุวิทยา ดับเบิลยู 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 ดอท ที เอ็ม ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือสายด่วนพยากรณ์อากาศ หนึ่งหนึ่งแปดสอง ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จบข่าวค่ะ ระมัดระวังกันด้วยนะคะ วันนี้จังหวัดที่กี้ได้อ่านข่าวไปได้เตือนกันไปนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆหลายๆท่านที่มาแจ้งข่าวว่าตอนนี้ฝนตกแล้วนะ ตอนนี้ฟ้าครึ้มมืด ตกปล่อยๆตกนิดหน่อยค่ะ ก็ระมัดระวังกันด้วยในส่วนของจังหวัดที่ตกหนักค่ะ อันตรายจากฝนตกหนักน่ากลัวจริงๆ วันนี้ Tida Channel ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย